สวัสดีครับผม นี่ครับน้องหมู มื้อนี้สิมาเว้า อ่า การอยู่ของฟาร์ม นี่ฮะ ตื่น ตื่นมื้อเช้ามาก็ เฮ็ดภารกิจกับหมูเนาะ ภารกิจกับหมู ก็สิมาเก็บขี้เก็บถ่ายเขาล่ะครับ เก็บขี้เก็บถ่ายเขา เก็บแล้วเอาไปตากไว้ ตากไว้ใส่กระสอบผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อแวะมาซื้อเอาเด้อครับผม มี ก็สิมีให้ ก็สิตากไว้ก็อัดใส่กระสอบไว้ เอ่อ ภารกิจประจำวัน ภารกิจประจำวัน ก็สิมี แล้วภารกิจจากหมู นะครับ ก็มาเช็ก เช็กเบิ่งหมูเนาะ นอนกอดกันอยู่ พู้นก็นอนกองกัน นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง แปลงผัก ก็นี่ครับ บ่มีหยังหลาย ภารกิจแต่ละมื้อประจำวัน เบิ่งหมูเสร็จให้อาหาร เก็บขี้เก็บถ่าย บ่ทันได้อาบน้ำให้เพิ่นเนาะครับ ร้อนร้อน ร้อนร้อนจะอาบอยู่ อาบน้ำเสร็จก็สิไปเข้าสวนบัดนี้ สวนก็บ่ สวน สวนก็อยู่บ่ไกลครับ พวกปลูกผักสวนครัว สิเป็นพวกต้นบักนาว ต้น บักเขือ ข่าตะไคร้ ผักอีตู่ก็มีครับ อันนี้จะเป็นแปลงผักที่ปลูกผักกาด ผักกาดสองแปลง ปลูกไว้กำลังงอกครับกำลังงอก บักพริกก็ปลูกไว้แหน่จักหน่อย อันนี้จะเป็น อันนี้กำลังงอกครับนี่ อันนี้จะเป็นโหระพา แปลงน้อยนี่ ซื้ออันนั้นมาลองปลูกครับ บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่ ลองปลูกซื่อซื่อ ไอ้หน่อไม้ฝรั่งครับ ซื้อมาซองหนึ่ง จักสิเกิดบ่บุ แต่ก็บ่เป็นหยัง เกิดบ่เกิดก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผักกาด ผักกาดเขียว งอกเต็มเลย แปลงยาวผักกาดเขียวเบิดครับ ขุดแปลงไว้เบิดแล้วครับ ขุดแปลงไว้เบิดแล้ว ถ้าหาผักมาปลูก บักพริก บักพริกสิปลูกอยู่พู้นอยู่โซนพู้น อันนี้จะเป็นมะระ อันนี้ต้นมะกรูดครับ มะกรูด นี่เฮ็ด เฮ็ดแปลงในร่องยางนี่นะ เฮ็ดแปลงถ่าไว้ปลูก อันนี้ โคกหนองนาครับ <laughs> โคกหนองนาโมเดล เป็นแบบจิ๋ว บ่แม่นหยังครับ มันเป็นหลุมที่เขาขุดตอนเขามาเจาะบาดาล ก็เลยเฮ็ด ปลูก <laughs> เอาบักพริกต้นน้อยๆมาปลูกใส่มันเลย ไว้เบิ่งเล่นๆไปครับ นี่ก็สิเฮ็ดแปลงขึ้นอีกมาอยู่ ค่อยๆเฮ็ดไปครับ บักพริกสิปลูกขอบนี่แหละครับ ขอบทุ่งนา อันนี้มันจะเป็นทุ่งนา เพราะว่ายามฝนมาน้ำมันหลายเนาะ ก็เลยต้องปลูกขึ้นขอบ อันนี้กำลังขุดสระ สิเลี้ยงปลา ขุดสระ เลี้ยงปลานะครับ น้ำก็มีอยู่ในสระ มันเป็นตาน้ำอยู่ครับ มันก็สิไหลออก เอ่อ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำเบิดเราก็นี่แหละ สิปั๊มจากบาดาล ปั๊มจากบาดาลไปเติม ให้มันเต็ม น้ำก็จะบ่ขาด ประมาณนี้ครับผม แล้วจาก ไอ้ แล้วภารกิจจากหมูมาแล้วก็เฮ็ดสวนปลูกผัก ใช้ชีวิตง่ายๆครับ ปลูกแนวอยากกิน กินแนวอยาก เหลือก็แบ่งขายไปฮะ ประมาณนี้ครับผม มื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องหมูหลาย <laughs> มาเบิ่งการใช้ชีวิตรวมๆ คอกหมูก็อยู่ส่ำนี้แหละครับ ประมาณนี้ จะขยายออกอีกอยู่ เพราะว่าสิเฮ็ดคอกหมูขุนไปอีกสองคอก ตอนนี้ได้สองคอกแล้วฮะ สิเฮ็ดอีกสองคอกให้มันเป็นสี่ชุด สี่คอก ส่วนคอกแม่พันธุ์ตอนนี้ได้ห้าคอก ก็สิเฮ็ดไปอีกห้าคอก ให้มันครบสิบคอก เป็นหมูเป็นสิบแม่ เอาสิบแม่ฮะ สิเอาประมาณนี้ ประมาณนี้ก็สิหมุนเวียน หมุนเวียนนะฮะ หมุนเวียนรอบเดือนต่อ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 เดือนไป ส้นเดือน ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วครับผม นี่ก็มีส่ำนี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ